ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อคลิปที่แล้ว คือคลิปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ คุณนกได้พูดทิ้งท้ายว่า และมีเหตุผลอะไรนะคะ ที่คุณนกถึงต้องเดินออกมาจากชีวิตของอดีตสามี ค่ะ มันมีเหตุการณ์อยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อคุณนกรับรู้ว่าเขามีผู้หญิงคนใหม่ ซึ่งเป็นข้าราชการครูนะคะ แล้วก็ซื้อบ้านนะคะ แล้วก็ลงทุนเปิดบ่อนบ่อนไก่นะคะ ให้กับอดีตสามีนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรมทหารนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านพักนะคะ บ้านพักข้าราชการทหารนะคะ ที่คุณนกอาศัยอยู่ ห่างกันเพียงแค่ สองสาม กิโล แล้วคุณนกก็ไปพบเจอกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ ที่เป็นครูนี่นะคะ ก็พูดคุยกันนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีการทะเลาะนะคะ พูดคุยกันอย่างบุคคลที่มีภาวะนะคะ มีภาวะสูงนะคะ พอหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์นะคะ เมื่อคุณนกได้ทำความตกลงกับอดีตสามีแล้วใช่ไหมคะ เรื่องค่าใช้จ่ายว่าเขาจะมีผู้หญิงกี่คน คุณนกก็ไม่ว่า จะมีเมียน้อยกี่คน จะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงกี่คน คุณนกก็ไม่ว่า เพราะตอนนั้นคุณนกทำใจเลยใช่ไหมคะ ทำใจแล้วตอนนั้น ก็ขอให้เขาส่งเสียเลี้ยงดูคุณนกนะคะ เพราะว่าคุณนกต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ไหนจะค่านมลูก ไหนจะค่าอาหารที่คุณนกจะต้องกิน แล้วก็เงินต้องมีเงินค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่าเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ เพราะตอนนี้คุณนกไม่มีงานแล้ว เงินทองก็หมดไปแล้ว จากคลิปที่แล้วกับทองมีเท่าไหร่ก็หมด เงินที่เก็บไว้ในธนาคารก็หมด เพราะหมดไปกับอดีตสามีคนนี้นะคะ เมื่อตกลงกันแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ตกลงว่าจะให้คุณนกใช่ไหมคะ แต่ผลปรากฏออกมา เขาไม่ได้ทำตามสัญญานะคะ ทุกท่าน ถ้าฟังคลิปของคุณนกแล้วนะคะ คำพูดของผู้ชายเนี่ย มัน มันเชื่อไม่ได้นะคะ ยิ่งเป็นผู้ชายเจ้าชู้ ผู้ชายที่ติดการพนัน คุณไม่ต้องไปเชื่อใจเขาเลยนะคะ ว่าเขาจะรับผิดชอบนะคะ ที่เขาพูดไว้เขารับปากไว้ เพราะเขาต้องการไม่ให้เราไปยุ่งไปวุ่นวายกับชีวิตของเขา หมายถึงว่าไม่ให้เราไปวุ่นวายกับผู้หญิงคนใหม่ๆของเขานะคะ ให้เราอยู่แต่บ้านแบบสงบสุข เขาก็รับปากเรานะคะ แต่เมื่อรับปากแล้วทำไม่ได้ค่ะ ที่ตกลงกันไว้ว่าจะให้คุณนกนะคะ พอเงินเดือนออกจะต้องเอามาให้คุณนกทำเหมือนสามี ทหารคนอื่นๆนะคะ ที่เขาเงินเดือนออกเขาก็จะหยิบยื่นเงินทองนะให้กับครอบครัวของเขานะคะ เพราะว่าครอบครัวทหารนี่น้อยคนนะคะ ที่ผู้หญิงจะทำงานนะ ส่วนมากก็ ผู้หญิงส่วนมากเนาะ <laughs> รักสวยรักงามรักความสะดวกสบาย ยิ่งเป็นข้าราชการตำรวจทหารนี่ผู้หญิงชอบนะคะ ถึงรู้ว่าจะมี เขาจะมีลูกเมียแล้วก็จะวิ่งเข้าหาใช่ไหมคะ ถ้าผู้หญิงไม่วิ่งเข้าหา ตำรวจทหารเองนะคะก็วิ่งเข้าหาผู้หญิงนะคะ ยิ่งเจอผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยวิ่งเข้าหา แล้วผู้หญิงก็ชอบ เพราะคิดว่าถ้าได้แฟนเป็นข้าราชการและสบายไม่ต้องทำงาน สามีก็หาเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนมาก ข้าราชการทหารนี่ส่วนมากภรรยาจะไม่ค่อยได้ทำงานนะคะ ส่วนมากจะอยู่บ้าน อยู่บ้านเป็นคุณนายเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ ทหารหลายๆท่านเขาก็มีความรับผิดชอบใช่ไหมคะพอเงินเดือนออกเขาก็เอาให้คุณนกก็รู้อยู่นะคะเพราะว่า บ้านพักทหารนี่มันจะรู้จักกันนะ ทุกครอบครัวเลยนะคะแล้วเราจะรู้ความเป็นอยู่ของเขาเราจะรับรู้ว่าเออครอบครัวนี้นะ พอเงินเดือนออกสามีก็เอาเงินมาให้ มาให้ภรรยาใช่ไหมคะเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวใช่ไหมคะ แต่สามอดีตสามีของคุณนกเขา ไม่ทำนะคะคือให้ให้น้อยมากอย่างที่คุณนกบอกอะ <laughs> เดือนหนึ่งห้าร้อยแล้วก็หายไปพันหนึ่ง บางครั้งนี่ไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยคุณนกต้องไปหยิบยืมนะจาก จากเพื่อนสนิทนะคะเพื่อนสนิทที่สมัยเรียน เรียน มหาลัยมหาลัยด้วยกันนะคะเรียนเรียนด้วย แต่มันคนละ สาขานะคะคนละแผนกนะคะคุณนกเรียนสาย มาคือเรียนสายบริหารเหมือนกันแต่มันแยกสาขานะคะเพราะมันมีหลายสาขาใช่ไหมมันมีสาขาการตลาดสาสาขา บัญชี การธนาคารอะไรอย่างเงี้ยมันจะแยกย้ายกันไปใช่ไหมคะ อืมก็ไปยืมจากเพื่อนสนิทคนนี้แหละค่ะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยนกคุณนกรู้จักนะคะแต่คุณนกไม่สนิทคุณนกจะไม่กล้านะคะคุณนกเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนนะคะและปัญหาครอบครัวนี่เราก็ไม่อยากจะให้คนอื่นรับรู้ใช่ไหมคะว่าสามีไม่ให้เงินเราอะทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องเก็บไว้ภายในใจนะคะ เมื่อไม่ให้ใช่ไหมคะ คนเราอะเมื่อมันไม่มีเงินใช่ไหมคะ เราก็ต้องตามใช่ไหมต้องตามทวงถาม เราก็เลย ตามเข้าไปเลยนะคะเรารับรู้ว่า เขาไปอยู่กับ ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะผู้หญิงที่เป็นครูนี่ข้าราชการครูใช่ไหมคะ เราตามไปและเราก็ไปเจอเขานะคะแต่เราไม่ได้เจอผู้หญิงนะคะเพราะ ผู้หญิงเขาไปทำงานอยู่อีกที่หนึ่ง บ้านหลังนี้ก็เลยมี อดีตสามีแล้วก็น้องชายของสามีนะคะน้องชายของสามีเขาก็เป็นทหารเหมือนกันนะคะอยู่กรมเดียวกันคุณนกไปเจอนะคะ คุณนกก็ เลยไปพูดคุยกับเขาเรื่องเงินนี้ค่ะ มันสร้างความไม่พอใจให้กับเขามากมาย เพราะว่า เขาไม่ต้องการให้เรา ตามไปที่บ้านหลังนั้น มันก็เลยเกิดการโต้เถียงกันนะคะ คุณนกบอกว่าคุณนกไม่ต้องการที่จะไปตรงนั้น แต่ฉันตามมาเพราะ ฉัน ไม่มีเงิน คุณไม่ได้ทำตามสัญญาใช่ไหมคะ ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันและผลสุดท้ายนะคะ เขา ประนามนะคะ เขาว่าคุณนกไปตามราวีผู้หญิง ทั้งๆที่วันนั้นนะคะ ที่ไปไม่ได้เจอผู้หญิงนะคะ เจอแต่เขากับน้องชายของเขา และเกิดเหตุการณ์อะไรทราบไหมคะ ผู้ชายนะคะ เมื่อทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดใช่ไหมคะ อย่างน้อยหนึ่ง คุณผิดคุณมีภรรยาใหม่นะคะ ไปอยู่กับภรรยาใหม่ สอง คุณผิดเพราะคุณไม่ได้ตามทำตามทำสัญญา คุณบอกจะให้ฉัน เงินเดือนออกจะให้ เงิน คุณนก จะให้เงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายใช้ภายในครอบครัว แต่คุณก็ผิดสัญญานะคะ เขาไม่ยอมรับผิดนะคะ เขากลับใช้คำพูดว่า คุณนกไปตามลาวีเมียใหม่ของเขานะคะ แล้วเขาก็ใช้ความรุนแรงนะคะ ทุกๆท่านคงทราบแล้วไหมคะว่า พวกผู้ชายนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะมีการศึกษาสูงระดับไหน ต่ำขนาดไหน เป็นข้าราชการหรือว่าจะเป็นพลเมืองคนธรรมดา เป็นนักธุรกิจ หรือเป็นพ่อค้า หรือเป็นเกษตรกร ผู้ชายชอบใช้ระบบความรุนแรง นั่นหมายถึงการทำร้ายนะคะ ทำร้าย ภรรยาของตัวเอง ทำร้ายลูก ทำร้าย คนที่ใกล้ตัวนะคะ ซึ่งอดีตสามีของคุณนกก็ทำพฤติกรรม แย่ๆ ทำพฤติกรรม เร็วเร็ว เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ การใช้กำลังนะคะ กำลังทำร้าย คนในครอบครัว ทำร้ายภรรยาของตัวเองนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นั้นคุณนกก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ผู้หญิง คุณนกนี่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ไม่เคยคาดคิดว่า อดีตสามีจะกล้าทำกับเรานะคะ เหตุการณ์นี้นะคะ น้องชายของเขาที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ก็ช่วยกันห้ามปรามนะคะ แล้วก็ รีบ ช่วยคุณนกแล้วบอกว่าพี่รีบออกไปเลย <laughs> รีบออกไปเลย ให้คุณนกรีบขับรถออกมาเลยนะคะ เพราะว่า เขาไม่ต้องการที่จะเห็นพี่ชายของเขา ทำร้ายพี่สะใภ้นะคะ มากมายไปกว่านี้นะคะ คุณนกก็เจ็บเลยนะคะ อันนี้เล่ากันแบบ เปิดเผยเลยนะคะ บางท่านที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอของคุณนกก็อ่านว่า อุ้ยทำไมคุณนกกล้าเปิดเผย อืม มันไม่ใช่เรื่องที่ มัน บางท่านก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอาย แต่คุณนกนะคะ เมื่อเรา เล่ามาถึงณจุดนี้นะคะ นี่มันเป็นอดีตความหลังนะคะ อดีตที่เราผ่านพ้นมา มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ ระดับคุณนกนี่ไม่ไม่ต้องมีความอายนะคะ เพราะ ช่อง หลายๆหลายๆช่อง YouTube นะที่ก็ทำกัน บางบางช่องเขาก็ด่ากันใช่ไหมคะ ด่ากันหยาบคาย ด่ากันไปด่ากันมา เขายังไม่อายเลยเขายังกล้าเปิดเผย และอย่างคุณนกจะอายทำไม ระดับดารานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้อง ไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงนะคะ แล้วก็คำว่าดาดาราก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็สวยทั้งนั้นนะ พอเขามีครอบครัวเขาก็ถูกสามีตบตีนะคะ ถึงเขาจะไม่กล้าเปิดเผยนะคะ แต่ข่าวมันก็ดังออกมา ข่าวมันก็เล็ดลอด ทุกท่านก็รู้ใช่ไหมว่า ดาราหลายๆท่านนะดาราผู้หญิงนะคะ ที่สวยๆนะคะ ระดับสวยๆ ก็ยังโดนสามีทุบตีนะคะ ถึงเขาจะไม่กล้าออกมาเปิดเผย แต่ว่าข่าวมันก็ดังออกมา ทุกท่านก็รู้อยู่ใช่ไหมคะว่า ดาราคนไหนบ้างที่ถูกสามีทุบตีจนอยู่ด้วยกันไม่ต้องเลิกกันนะคะ ก็มีหลายคนนะคะ เขาก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากกว่าเรา เขาก็ยัง ไม่อายเลย <laughs> ใช่ไหม และเราอ่ะ เราก็เป็นบุคคลแค่ธรรมดา และมันเป็นเรื่องจริงที่เรามาเล่าสู่กันฟังเพื่อนำเสนอนะคะ ให้กับ ผู้หญิงนะคะ อีกหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอของคุณนก ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่าทนนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะมาพูดต่อเนาะ หลังจากที่ถูกทำร้ายแล้วใช่ไหมคะ คุณนกก็ ร้องไห้ ถูกสามีกระทำการที่ รุนแรงใช่ไหมคะ คุณนกก็ขับรถออกมาแล้วก็ ตรงขึ้นไปที่กรมของเขาทันทีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมีความรู้สึกว่าไม่ยอมแล้ว คุณนกอดทนมานะคะ อดทนมามากพอแล้ว ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง ทนอยู่กับ กับอดีตสามีนะคะ เงินก็ไม่มีเหลือ ทอง ที่เก็บสะสมก็ไม่เหลือ ไม่เหลือแม้กระทั่งเงิน ไม่เหลือแม้กระทั่งทอง ไม่เหลือแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กับเขานะคะ ความรู้สึกดีๆที่เคยรักเขานะคะ เชื่อใจเขานะคะ และมั่นใจเขานะคะ ว่าเขาจะ เห็นในความดีของเรา เห็นในคุณค่าของ เมียคนนี้ภรรยาคนนี้นะคะ ที่อดทนนะ อดทนทุกอย่างนะคะ อดทนทั้งๆที่เขาประพฤติตัวไม่ดีนะคะ ประพฤติชั่วอ่ะคุณนกใช้คำนี้ <laughs> เริ่มจะใช้คำที่ ออกละ ช่องอื่นๆเขายังใช้เลยใช่ไหมคะ คุณนกก็ใช้บ้าง อืมเนาะ คุณนกเห็นว่าหลายๆช่องเขาก็ใช้คำที่รุนแรงนะ คุณนกก็เห็นว่ามีพลัง เอฟ ซี ก็ไปติดตามไปกดไลค์กด ติดตามไปคอมเมนต์เขามากมายเลยนะคะ ก็ไม่เห็น ไม่เห็นพลัง เอฟ ซี เขาจะซีเรียสเลยเนาะอืม คุณนกก็อ่ะ ใช้บ้าง <laughs> อดทนนะคะกับ อดีตสามีที่ มีพฤติกรรมนะคะพูดว่าพฤติกรรมแย่ๆนะคะ หนึ่ง ติดการพนันติดเหล้าติดผู้หญิงมีผู้หญิง ตลอดระยะเวลานะคะที่อยู่กับเขานะก็จะมีผู้หญิงตลอดเลยนะคะคุณนกก็ไม่เข้าใจว่า มันเป็น ใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันเป็นยุคเหรอยุคสมัยที่มัน มันเป็นประเพณีเป็นเป็นสังคม เป็นสังคมของผู้ผู้ชายไปแล้วเหรอที่ ฉันมีเมียมากฉันนี่เป็นคนเด่นคนดังหรือแสดงว่าฉัน มีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณนกคิดว่าเนาะ เพราะว่า ไม่เพียงแต่อดีตสามีนะคุณนกได้ข่าวว่ามีผู้ มีเพื่อนๆของเขาอีกหลายคนนะคะที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะที่ ชอบมักชู้หลายเมียนะคะมีติดผู้หญิงไปทั่วนะคะมันอาจจะเป็น วัฒนธรรมประเพณีเป็นสังคมของเขาก็ได้ที่จะอวดกันนะคะในบรรดาเพื่อนฝูงว่าเอ้ย คนไหนที่มีเมียมากอะไรมีผู้หญิงมากคนนั้นก็มีความสามารถคุณนกคิดว่าอย่างนี้นะคะเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะโอ้อวดกันก็ได้นะคะในสังคมของเขานะคะในสังคม ในสังคมของเขาเนาะ <laughs> คุณนกก็เลยขึ้นกรมเลยนะคะ ขึ้นกรมแล้วก็ ขึ้นกรมไปทั้งๆที่ สภาพของตัวเองนะคะก็ค่อนข้างที่จะ เจ็บนะคะบอบช้ำนะคะ ขึ้นไปบนกรมก็ไปแจ้งบนกรมนะคะ บนกรมก็รับเรื่องนะคะรับเรื่องเสร็จ ตอนแรกนะจะไม่รับเรื่องนะคะบอกว่าเป็นเรื่องของผัวเมียจะไม่ยุ่ง คุณนกก็บอกว่าไม่ยุ่งได้อย่างไรถ้าคุณนกไม่วิ่งเข้าหาผู้ใหญ่ช่วยและใครจะช่วยคุณนกนะคะที่สามีทำร้ายนะคะอืมเนาะแล้ว ทางกรมก็รับเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องที่ดังเลยนะคุณนกไม่คิดว่าเคสของคุณนกมันจะใช้เคสแรกหรือเปล่ามันอาจจะมีบรรดา ภรรยาของทหารนะคะอีกหลายท่านอาจจะ ทำเหมือนอย่างคุณนกนะขึ้นไปบนกรมแล้วไป ฟ้องสามีนะคะ คุณนกไม่ทราบนะคะ เคสของคุณนกนี่คุณนกไม่ยอมเลยนะคะเพราะว่าคุณนกอดทนมาแล้วนะคะ อดทน ทนทุกอย่างนะคะเงินทองหมด ไม่มีอะไรเหลือหรอแม้แต่สภาพจิตใจความรู้สึกที่ดีๆที่เคยมีให้กับอดีตสามีมันไม่เหลือเลยนะคะ คนเราเมื่อมันถึงทางตัน เมื่อมัน เริ่มหมด รักหมดความอดทนนะคะ คุณนกก็เป็นเหมือนกันค่ะ ก็เลยขึ้นไปบนกรมนะคะ ก็ไปแจ้ง ให้ทางกรมรับรู้นะคะ ว่าคุณนกโดนแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ และหลังจากที่ไปแจ้งบนกรมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คุณนกก็ไปที่สถานีตำรวจอีกนะคะ ชนิดว่า คุณนกไม่ยอมนะคะ ตอนนี้คุณนกเริ่มสู้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอดทนนะคะ แต่ครั้งนี้มันเหมือนเป็น ขั้นที่รุนแรงนะคะ ที่เราถูกทำร้ายจากอดีตสามีนะคะ ขณะที่คุณนกถูกทำร้าย ลูกชายก็อยู่ในเหตุการณ์ ลูกชายรู้จักรู้สึกจะ ขวบกว่าๆถึงสองขวบนะคะ เด็กก็ร้องอย่างเดียวลูกชายเขาเห็นนะเขาเห็นแม่ถูกทำร้ายเขาก็ร้องเนาะ อันนั้นสงสารลูกชายมากนะ คุณนกก็เลยไปแจ้งตำรวจนะคะ ตำรวจก็รับแจ้ง อืม รับแจ้ง และตำรวจก็เลยแนะนำให้คุณนก ไปตรวจร่างกายตลอดชีวิตนะคะ ไม่เคยรู้นะคะว่าการขึ้นโรงพักเป็นยังไง การแจ้งความเป็นอย่างไร และหลังจากการแจ้งความตำรวจแนะนำให้เราอย่างไร นี่มันก็เป็นประสบการณ์อยู่อย่างเนี้ย ทุกท่านฟังแล้วก็ ก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะ หลังจากที่แจ้งนะคะ แจ้งตำรวจรับแจ้งแล้วนะคะ ร้อยเวรรับแจ้งแล้วว่า ภรรยาของนายทหารถูกทำร้าย คุณนกก็ขึ้นไปแจ้งความพร้อมกับลูก ลูกเล็กนะคะ แล้วก็ แจ้งความ ตำรวจก็เลยแนะนำบอกว่าให้คุณไปที่โรงพยาบาลนะคะ คุณนกก็เลยไปที่โรง โรงพยาบาลไปตรวจร่างกาย ก็มีคุณหมอเป็นผู้หญิงนะคะ มาตรวจร่างกายเขาก็ถาม มาจับนู่นจับนี่ เจ็บที่ศีรษะไหมคุณนกก็บอกว่าเจ็บนะคะ เพราะว่า มันโดนที่ศีรษะด้วยนะคะ แล้วก็ มันก็จะช้ำนะ ช้ำที่มือ ช้ำที่หลังอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราโดนอะไรบ้าง <laughs> แต่มันก็ค่อนข้างที่จะหนักเนาะ ลูกผู้หญิงแล้วก็เราตอนนั้นตัวเล็กๆค่ะ คุณนกตอนนั้น น้ำหนักแค่ สี่สิบแปด โลนะคะ ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ แล้วอดีตสามีนี่ เป็นทหารนะ รูปร่างเขาก็สูงใหญ่เนาะ ตัวเขาสูงใหญ่นะคะ เขาก็ถามตรงนี้เจ็บไหม ตรงนั้นเจ็บไหม มันก็เจ็บนะคะ คุณนกก็บอก ขณะที่เขาถามอ่ะ มันเรามันสุดกั้นเลยเรา ไม่เคย เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ น้ำตาของคุณนกก็ร่วงเลยนะคะ มัน มัน คือมันร่วงออกมาโดยอัตโนมัติ เราไม่คาดคิดว่า อดีตสามีคุณพ่อของลูกชายจะทำร้ายเรา ได้ถึงขนาดนี้นะคะ อยู่กันมาหลายปีนะ พอเขา มีผู้หญิงคนใหม่นะคะ เขา ทำร้ายเราเนาะ คุณนกก็น้ำตาร่วงนะ น้ำตาร่วงหลังจากนั้น ตำรวจเขาก็ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้ใบมา คุณนกจำไม่ได้ว่า คุณนกได้ใบมาเลยหรือว่าใบนี้จะถูกส่งไปที่สถานีตำรวจนะคะ และหลังจากนั้น ก็นัด เคลียร์กันนะคะ เคลียร์คดี ฟังคุณนกนะคะจะได้ประสบการณ์นะคะ วันที่ไปเคลียร์คดีนะคะ ตำรวจรู้สึกจะนัด เก้าโมงเช้านะคะ